พวกเราคงเคยได้ไปฟังพระสวดพระอภิธรรมในงานศพ บทที่พระท่านสวดว่า กุศลธรรมาอกุศลธรรมา วันนี้หลวงพี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง รับรองว่าฟังจบแล้ว การไปฟังพระสวดพระอภิธรรมในครั้งต่อๆไป จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน พระอภิธรรมเป็นธรรมะชั้นสูง ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระอภิธรรม โปรดเทพบุตรพุทธมารดา และเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในครั้งนั้น พระพุทธมารดาได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ส่วนเทพบุตรเทพธิดาก็ได้บรรลุธรรมกันเป็นจำนวนมาก พระพุทธองค์ได้ทรงสอนพระอภิธรรมให้แก่พระภิกษุสงฆ์สาวกด้วย มีพระภิกษุได้ไปซ้อมสวดพระอภิธรรมในถ้ำแห่งหนึ่ง ในนั้นมีค้างคาวห้าร้อยตัวอาศัยอยู่ เมื่อค้างคาวได้ยินเสียงพระท่านสวดก็รู้สึกชอบ ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าท่านสวดอะไร ไม่รู้ว่านั่นเป็นธรรมะ ฟังไปฟังมาเผลอหลับก็หล่นลงมา ถึงแก่ความตายทั้งหมด ด้วยกุศลกรรมก่อนตายนี้ ทำให้ค้างคาวทั้งห้าร้อยตัว ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานสว่างไสว เสวยทิพยสมบัติอยู่หนึ่งพุทธันดร ต่อมาในสมัยพุทธกาล เทพบุตรทั้งห้าร้อยนี้ก็ได้มาเกิดพร้อมกัน และได้มาบวชเป็นพระภิกษุ ได้ฟังพระสารีบุตรเทศเรื่องพระอภิธรรม พอฟังจบ ด้วยความว่าเคยฟังพระอภิธรรมมาก่อน พระทั้งห้าร้อยรูปนี้ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมด ค้างคาวถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เข้าใจความหมาย แต่ผลบุญจากการฟังเสียงธรรมะ ยังส่งผลมากมายขนาดนี้ ดังนั้นนะ เวลาที่เรามีโอกาสได้ฟังพระสวดพระอภิธรรม จึงควรตั้งใจฟังให้ดี ฟังด้วยจิตที่เป็นกุศล ก็จะได้เป็นบุญใหญ่ติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติ ดังเรื่องราวของค้างคาวฟังธรรมที่ได้เล่าให้ฟังนี้ ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีกันด้วยนะ ขอเจริญพร